สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan จ้า โอ้ฟังเสียงเครื่องบินพันบินผ่าน บ่ได้ยินนานแล้วเด้อค่ะนี่ เฮลิคอปเตอร์น้อยหรอคะนี่ โอ้แต่พันเหลี่ยมตาแท้เบิ่ง เหลี่ยมตาก็เสื้อหมวกว่านันทานั่งตากแดดนะคะนี่เหลี่ยมตา เหลี่ยมตาเหลี่ยมมันนี่เสื้อหมวกลงเนาะมันนี่เอาค่ะ ลมพัดเย็นมีแหงค่ะ เอ้ยแนวไซเรื่องเตินเอ้ยแนวไซเรื่องเพิง <laughs> เรื่องเพิงเพิงโตดค่ะ เพิงเรื่องเพิงคนนั้นหลังคนนี่ก็แพ้แพ้เพิงเนาะค่ะเนาะที่เพิงมันมีสารอยู่สินะ ลางคนก็โดนเพิงต่อยนี่ก็เพิงโตดเนาะค่ะเนาะเพิงต่อยเนาะภาษาไทยเนาะ ตัวผึ้งมันต่อยแม่นบ่ อันผึ้งกัดผึ้งต่อยต่อยแม่นบ่ อัน ลางคนนี่ก็ อันนั้นน่ะค่ะเพราะมันหน้าตาก็บวมไปหมดเด้อค่ะลางคนก็เอ้ยตุ๊กตานี่ เคยโดนอันผึ้งอัน ผึ้งต่อยผึ้งกัดนี่อยู่อันอยู่นำเหือนค่ะ สมัยอัน อยู่นำเหือนเอ้ยนี่อันมันสิมีห้องนึงมันมันมันเป็นห้องบ่ได้อยู่ดอกค่ะอันห้องเพิ่นอัน ห้องเก็บของห้องอันที่เพิ่นห้องว่างๆเนาะค่ะบ้านบ้านอัน บ้านสมัยเก่าเนาะค่ะเนาะมันเป็นห้อง Ja schat.
Ben je bijna zover?
Ja. โอ้ยน่ะไปเอ็ดกาแฟเอาแฟนเอ้ยกินก่อนเพิ่นน่ะไปธุระเพิ่นเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะอยู่สวนหลังบ้านคือเก่า อากาศดีจ้ะมานั่งนำเอ้ยเด้อ นั่งนำกันคุยไปนำกันค่ะคุยกันเรื่องอะเตอผึ้งกัดผึ้งต่อยเนาะ ผึ้งตอดค่ะคุยกันเรื่องผึ้งตอด อันตอนแรกคันเราคุยกันน้อยนึงก็เลยเอ้ยเลยไปเอ็ดกาแฟให้แฟนเอ้ยเพิ่นน่ะออกไปข้างนอก วันนี้ก็เว้าต่อบ่ค่ะเนาะ ก็เลยบอกว่าผึ้ง ผึ้งอันกัดบ่ผึ้งตอดผึ้งตอดตอนแรก ก็เลยคั่นรายการด้วยไปต้มกาแฟดำค่ะมานี่ค่ะมาค่ะนี่บ่ แดดก็มีแห้งมีแห้งค่ะ แดดออกจ้าพันฮ้อนนะค่ะบัดนี้ก็ได้ เว้าเรื่องผึ้งตอดเนาะค่ะเนาะ ผึ้งตอดเอ้ยตุ๊กตาอั่น สมัยอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะสมัยอยู่อันนำพ่อนำแม่แม่นบ่ ผึ้งตอดล่ะค่ะมันเป็นห้องมันก็อัดไว้ค่ะมันเป็นผึ้งผึ้ง หังใหญ่เด้อค่ะ น้ำผึ้งนี่เป็นพวงๆอยู่เพราะว่า ปิดมาเป็นห้องห้องบ่ได้มีบ่มีผู้อยู่ซี้นะ เรือนสมัยเก่าสมัยอันมันเป็นเรือนไม้เนาะจ้ะเนาะ อันเดี๋ยวนี้พันบ่ค่อยเห็นเห็นแต่มีเรือนเอ็ดเป็นปูนมันเป็นเรือนสมัยใหม่คนพันม้างหนีหมดแม่นบ่ ว่ามันอันปวกขึ้นอันแต่มันดูเฮาดูแลบ่ถึงเนาะเอ้ยว่าหั้น ก็ อยู่นำห้องเนาะค่ะห้องเพิ่นก็ปิดประตูมันเป็นเรือนไม้หมดอะค่ะสมัยอันนี้เอ้ยอยู่หั้นมันเป็นเรือนบ้านไม้ บ้านทรงโบราณบ้านสมัยเก่าเป็นไม้หมดเลย บัดนี้เอ๊ะสิเหลือบัดนี้อันนี้อ้ายเขยเอ้ยอ้ายเขยเอ้ยตุ๊กตานี่เพิ่นเลยไป เพิ่นอยากได้น้ำผึ้ง พวงพันใหญ่เด้อค่ะแม่เอ้ยก็บอกว่าอีอีนางโตอย่าเข้าไปเด้อเพิ่นบอกหั้นอีหล่า เพราะว่าย้านผึ้งมันต่อยเข้ามันเห็นแสงแดดแล้วมันเห็นเปิดแสงแล้วมันสิลู่ออกมาเซ้อเพิ่นบอกหั้นเพิ่นก็บอกด้วยความหวังดีดอกค่ะเอ้ยก็บ่ค่อยเข้าไปนำอันนั้นจักเทื่อเพราะว่าเห็นแต่อยู่เห็นแต่เป็นอัน อันแม่ผึ้งมันบินเข้าบินออกอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮาพันยังน้อยอยู่เอ้ยพันยังอันเป็นวัยอ้อๆอยู่ เว้าเรื่องอันผึ้งตอดกับกินกาแฟดำก็เอ้ยไปนำเด้อ บัดนี้อ้ายเขยเอ้ยก็เพิ่นก็ สูบยาค่ะแล้วก็พ่นพ่นยาเซ้อเพิ่นว่า อันผึ้งนี่มันต้องตัดออกแม่นบ่คะน้ำผึ้งถ้าบ่ตัดก็ มันไหลไปแล้วมันมันสิมันสิฮ้างหังเนาะเพิ่นว่ามันสิอันคือภาษาบ้านนอกมันมันหังมันสิฮ้าง เพิ่นก็ต้องคือตัดเอาน้ำผึ้งออกค่ะ ตัดเอ้ยว่าได้กะละมังหนึ่งเยอะหนึ่งเด้อกะละมังขาว เต็มหนึ่งค่ะหังใหญ่อีหลีเด้ อันเพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าอย่ามาเก้อเด้อตุ๊กตาเพราะว่าอันอย่ามันน่ะตอดเพิ่นว่าหั่น ตอดแล้วยาลางเที่ยคนมันแพ้นี่ลางเที่ยตายเด้เพิ่นว่า เอ้ยก็บ่อันนั้นแล้วค่ะอัน บัดนี้เพิ่นก็พ่นยาสงสัยอันผึ้งมันก็เมายาอันพ่นยาสูบเด้อค่ะเพิ่นสูบแล้วเพิ่นเลยไป อันเป่าเสื้อสิค่ะเป่าเสื้อ สามสี่ เทื่อแล้วมันก็ มันก็เอามือปาดๆแล้วมันก็เอาอันมีดนั่น ปาดน้ำผึ้งออกแล้วมันก็ปิดห้องไว้ บัดนี้เอ้ยเพิ่นอยากเห็นว่าเพิ่นผึ้งผึ้งอันนี้เพิ่นปาดออกแล้วมันน่ะเป็นสิเหลือสิค่ะเอ้ยก็เลยไปเปิด ไปเปิดประตูเพราะว่าเบิ่งผึ้งมันลู่ออกมาอย่างว่าโอ้ยโชคดีนะคะ โชคดีที่มีผู้ใหญ่อยู่นำค่ะคำซั้นก็เอ้ยว่าก็เสร็จคือกัน เพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นของเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะผึ้งโล่ออกมาเพิ่นเลยเอาผ้าขาวม้านี่ คลุมคลุมโปะใส่หัวเอ้ยเพราะว่ามันหลายเด้อค่ะ ก็บ่ตอดหลายปานใดก็ถือว่าโชคดีก็ เห็นผึ้งตอดมันมีไหลมันมันเอาไหลอันที่มันดำๆมันโจนำอยู่นำอันนำมือนำอันหน้านะคะนำแก้มนี่ก็เอ้ยก็พองอยู่แต่ว่าบ่ได้เอ้ยบ่ได้พองอัน เป็นแบบตัวอันตุ๊กตาสิบ่บ่ได้เป็นก็แสดงว่าเอ้ยบ่ได้แพ้แม่นบ่บ่ได้แพ้เยอะ เพิ่นก็ยังบอกว่าโอ้ยโชคดีที่ว่าตัวลางคนตายเด้เพิ่นว่าหั่น ตั้งแต่หั้นมาเอ้ยก็บ่เคยไปเปิดจักเที่ยค่ะเอ้ยก็พันคิด ยามพันโลเสือเฮาอันโลมาพันไหวเด้อค่ะเพิ่งก็ได้ ได้ย้อนเอ้ยอายเอ้ยอยู่นำอายเคยเอ้ยอยู่นำมันเลยเอาผ้าขาวม้าปกไว้เพิ่นก็เอาอีหล่าไปไปไปเพิ่นเลยปิดประตู ก็โชคดีค่ะก็ โอ้เพิ่งตอดนี่ก็ทรมานอยู่เด้อค่ะ อันไหลอันแม่เอ้ยก็เอาอันแหนบเนาะค่ะเนาะที่หนีบมันมาอัน มาดึงออกเถอะ แต่ดีดีที่ดีที่เอ้ยเล่าให้ฟังเพราะว่าเอ้ยบ่ได้แพ้ มันก็บวมอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันบ่ได้บวมมันบวมหลังขนหน้าปานไผเนาะค่ะเนาะแม่นบ่เพิ่งต่อยนี่เอ้ยก็ถือว่าเอ้ยโชคดีอยู่ ก็แม่เอ้ยก็เอามาเติมมาทาให้เอาอันน้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าวเอ็นเอสเองแม่บ้านเพิ่นเอ็ดเองคนสมัยก่อนเนาะเพิ่นเอามาเพิ่นมา เพิ่นเอามะพร้าวมาเคี่ยวแล้วเพิ่นก็เสิร์ฟกับกระปุกไว้ค่ะ แล้วเพิ่นเลยเอามาทาทาทาก็ทาหลายมื้อเด้อค่ะ มันก็อัน เพราะว่าไหลผึ้งไหลแต่มันต้องเอาแหนบดึงออกเนาะแล้วมันก็ มันบ่ได้บวมเยอะสิมันก็มีบวมแด่มันเจ็บแด่ค่ะก็เป็นคือว่าผึ้งตอดอันธรรมดานี่นะ ก็หลายมื้อค่ะพี่เอ้ยนั่นแหละอันพี่เอ้ยน่ะเซาก็ได้ เป็นกระดันขึ้นก็มีนำนำนี่มองๆนี่บ่แก้มโป่งโอเปาะอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ได้ บ่ได้บวมพิลึกก็ถือว่าโชคดีเอ้ยก็ได้อันนั้นก็เป็นอัน คำว่าผึ้งตอดเนาะค่ะเนาะมานึกถึงคำว่าผึ้งตอด ผึ้งตอดภาษาบ้านอัน บ้านคนย้อว่าผึ้งตอดเนาะค่ะเนาะตอดนี่ก็คือกัดหรือว่าต่อยแม่นบ่ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะน้ำมันมะพร้าวนี่ก็สุดยอดค่ะ น้ำมันมะพร้าวมันเอาพิษออกนะคะเนาะมันก็ทาโอบหน้าหลายๆมื้อก็ทาน้ำมองมันที่ว่ามันกัดมันเตือนสินี่นะเอ้ยก็อันนี้มันเป็นแบบสมัยโบราณเด้อค่ะที่เอ้ยใช้ให้ฟังนี่บ่แม่นว่า เราเว้าไปทุกที่ทุกแดนบ่แม่นนะคะอันนี้มันเป็นอันที่เอ้ยประสบมากับตัวเองสมัยอันโอ้ยสามสิบสี่สี่สิบ สี่สิบนะห้าสิบปีแล้วเนาะค่ะเนาะอันนั้น เอาเพิ่นยังน้อยอยู่อันนี้ก็เอ้ยก็เลยเล่าให้ฟังอันมันนึกถึงคำว่าผึ้งอัน ผึ้งอันผึ้งกัดผึ้งต่อยผึ้งตอดสินะ ก็ ก็ใส่ให้ฟัง อันนี้ก็เลยโชคดีไปค่ะก็บ่ได้เป็นแพ้ลางเทื่อเอ้ยมาเห็นอันลางคนเดินพงตัดอันกะอันเดินพเดินอันไปเถิกอันเพิงมันกัดแม่นบ่มันมันตอดเนาะเพิงตอดนี่ก็โอ้ยบวมหมดก็มีค่ะลางคนเข้าฮอดโรงพยาบาลเอ้ยมาสังเกตเบิ่งแสดงว่าเราอันร่างกายมันแพ้ภูมิต้านทานเราบ่อันนั้นแม่นบ่มันแพ้เพราะว่ามันพิษมันสูงเนาะค่ะเนาะอันเพิงเพิงอันนี้บ่ติพันเนาะค่ะมันเป็นแมงไม้แม่นบ่แล้วก็มันมีไหลนำที่ดำๆมันก็เจ็บเด้อค่ะอย่าว่าบ่เจ็บ เพิงโตเนาะค่ะเนาะแตนเนาะค่ะเนาะแถวบ้านนอกก็ได้เนาะเพิงโตแตนแม่นบ่มันก็มีหลายอย่างอะเอ้ยเปิดอันเอ้ยเปิดประตูไว้มันลมพัดตึ้งๆอยู่เอาค่ะ คุยกันนำอันเรื่องอันเพิงเพิงโตดเด้ออันนี้ภาคสองเพิงโตด อันนี้เดินกับตัวเองก็เลยใส่ให้ฟังจ้ะเอ้าม่วนๆคำพูดเลยฟังแล้วถูกใจก็กดอันเฮอเอ้ยนำเด้อค่ะเด้อพูดเลยก็ได้คำว่าอันฟังแล้วโอ้ยเราเว้าคักถูกใจก็กดเฮอเอ้ยนำติดตามเอ้ยนำก็ขอบคุณหลายๆเอ้ย Tutaphafan ก็ได้ เอาวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า